โอเค สวัสดีครับ เช็คเครื่อง iPad นะ เป็น iPad Gen 6 9.7 2018 นะครับ อาการเสียก็คือชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติดนะ มาลองเช็คดูเช็คนู่นเช็คนี่ก็น่าจะเป็นที่ตูดชาร์จนะครับ ส่วนเปิดไม่ติดนี่เป็นเพราะว่าแบตหมด ตูดชาร์จตัวใหม่ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปละเรียบร้อยนะ แล้วก็เสียบสายชาร์จตอนนี้ก็ขึ้นชาร์จนะครับ ขึ้นชาร์จ ไฟฟ้าเห็นไหมครับอ่ะมาเช็คเครื่องกัน เครื่องนี้เนี่ยตอนแรกปุ่ม ลดเสียงกดไม่ได้ด้วยนะ แต่ก็ซ่อมแถมให้ลูกค้าไปแล้วนะ เห็นลดเสียงกดได้ เด็กใช้น่าจะรุนแรงเกินไปกดจนมันแบบปุ่มยุบไปเลยนะ อันนี้ก็เพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มล็อกหน้าจอกดได้ ปุ่ม home กดได้เห็นไหมปุ่ม home เครื่องนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 86% iPad ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเช็คนะครับมาดูที่หน้าจอแล้วก็ touch screen กันบ้างหน้าจอ ไม่มีปัญหาอะไรนะ touch screen แอป touch ก็ ลอง touch screen ดูให้ทั่วหน้าจอนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จเนี่ย ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอ เช็ค ทุกงานเลยนะครับ จะได้มีให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าซ่อมเสร็จจากเราไปแล้วมันสามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้ แล้วก็ สแกนลายนิ้วมือนะครับนี่ สแกนลายนิ้วมือสามารถใช้งานได้นะ เห็นไหมแดงขึ้นตรงนี้ ไม่ได้อีกชาร์จไฟเข้าแล้ว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็เข้านี่ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ Wi-Fi นะครับ สแกนนิ้วโอเค เพิ่มเสียงลดเสียง เซ็นเซอร์ไม่มีลำโพงบนไม่มีนะ แฟลชไม่มี home กดได้ Wi-Fi โอเค มาเช็คกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลังก่อน วิดีโอ ฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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  ข้างหน้า ฮัลโหลเช็ควิดีโอกล้องหน้า1 2 3กล้องหน้ามีเสียงออกไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค โอเคมาดูไมโครโฟนกับลำโพงก็ใช้ได้ไหม ใช้งานได้
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ควิดีโอกล้องหลัง
กล้องหลัง
2 3ฮัลโหลฮัลโหลวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 
โอเคใช้งานได้ลำโพงก็ดังนะลำโพงดังเดี๋ยวลองเปิด YouTube อีกที <coughs> นี่แล้วกัน
I am 5 years old.
I am poor. My name is
โอเค
เดี๋ยวไปสักพักนะ มันเร็วอ่านไม่ทันเดี๋ยว
เสียงออกนะครับ
I remember the
เรียบร้อย กล้องหน้ากล้องหลังบันทึกเสียง Home Wi-Fi โอเค เช็คเสร็จแล้วนะทุกอย่างใช้งานได้ <coughs> เดี๋ยวติ๊กถูกก่อน เนี่ย จอภาพปุ่มล็อก แกนนิ้วบันทึกเสียงเพิ่มเสียงทัชสกรีนชาร์จไฟเข้ากล้องหน้า กล้องหลัง ลำโพงล่าง Wi-Fi Home โอเคเช็คเสร็จแล้วนะตามนี้เลย นะตรงนี้ เรียบร้อยโอเคเป็นงานแล้ว